เมื่อขุนพล3ฝ่าย ประยุทธ์ด้านอำนาจ วิษณุด้านกฎหมาย เจ้าสัวธนินทร์ด้านเงินทุนออกความเห็นในลักษณะที่คล้อยตามกัน คือออกอาการหนุนกฎหมายขายที่ดินให้ต่างชาติที่ครม.ได้ถอนไปแล้ว แต่ล่าสุดก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมา เพราะเจ้าสัวธนินทร์ได้ออกมาบอกว่าหนุนกฎหมายต่างชาติซื้อที่ดินไทย ขายชาติตรงไหนต้องใจกล้าฉวยโอกาสจากกรณีที่รัฐบาลมีแผนให้ชาวต่างชาติถือครองที่ดินในไทยได้ แต่ได้รับการต่อต้านจากสังคมจนต้องถอนร่างออกมา ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ระบุว่าเป็นการยกเลิกไว้ก่อนเท่านั้น และอยู่ในขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็น ยังไม่มีการประกาศใช้ ล่าสุดวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ก็มีการปลุกเรื่องนี้ให้ร้อนแรงกันอีกครั้ง โดยมีรายงานข่าวจากสื่อสำนักใหญ่ บอกว่านายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่าพอคนต่างชาติจะซื้อบ้านเพื่อมาปักหลักย่อมดีกว่าการท่องเที่ยว เพราะนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็กลับไป แต่การซื้อที่ดินคือการลงทุนสร้างประโยชน์สร้างงานสร้างเงิน พอจะซื้อบ้านก็บอกว่าไม่ได้ เจอแบบนี้ก็ลำบากครับ ถ้าหากไม่เข้าใจหวังดีต่อประเทศ กลับทำให้ประเทศเสียหาย คุณให้เขามาชั่วคราว เขาก็มาทำธุรกิจชั่วคราว แล้วมันจะเป็นประโยชน์กับประเทศได้อย่างไรที่ดินเรา 105 ล้านไร่ที่ใช้เพาะปลูก แล้วมันจะขายได้กี่มากน้อย คนละไร่ แล้วเขาจะเอากลับไปได้ไหม ก็ไม่ได้ ดูไบเขาก็มีที่แค่นิดเดียว แต่พอรัสเซียรบกับยูเครน เขาก็ให้รัสเซียซื้อบ้านเข้ามาอยู่ถาวรเลย ถ้าผมเป็นรัฐบาล ผมจะรีบเชิญชวนให้คนต่างชาติ คนยุโรปเข้ามาลงทุนซื้อบ้าน คนรัสเซียก็อยากออกจากประเทศ คนยุโรปเหล่านี้พอหน้าหนาวเขาก็อยากออกจากบ้านเปลืองค่าแก๊สการที่ชาวต่างชาติมาซื้อบ้าน เวลาเขากลับประเทศ เขาก็เอาที่ดินไปไม่ได้ ก็จะมีการเพิ่มการจ้างงานให้คนไทยมาดูแลบ้านทำความสะอาด ดังนั้นไทยเสียหายที่ไหน ไม่เห็นว่าเป็นการขายชาติตรงไหน ก่อนหน้านี้ตนเคยพูดว่าถ้าโควิดหยุดเมื่อไรทุกอย่างจะฟื้นตัวเร็ว เพราะสถานีรถไฟสนามบินเครื่องบินไม่ได้ถูกทำลายเหมือนสงครามโลกครั้งที่2พอโควิดหมดก็น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ แต่โควิดอยู่นานเกินไป ตอนแรกคิดว่า1ปี แล้วยังมีปัญหาอื่นๆ เช่นการเมืองโลกร้อนน้ำท่วมสงครามทำให้ทั่วโลกเริ่มหันมาสนใจอาเซียนมากขึ้น ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลไทยจะช่วยทำอย่างไร ทั้งรัฐบาลชุดเดิมหรือชุดใหม่ ให้เข้าใจว่าโอกาสแบบนี้พันปีมีครั้งเดียวจะฉวยโอกาสได้อย่างไร สร้างเงื่อนไขให้ต่างชาติมาลงทุน คนทั่วโลกบอกว่าสตาร์ทอัพชอบอยู่ไทย ทำไมเราไม่เอื้อกฎหมาย ให้เขามาทำงานในเมืองไทย ให้เข้ามาง่าย ใช้ชีวิตในเมืองไทย สร้างงานสร้างรายได้เศรษฐกิจให้ไทย คนหนึ่งผมคิดแล้วมีประโยชน์มากกว่านักท่องเที่ยว10คน ทำไมเราไม่คิดบวก เขาไม่มาแย่งงานเราหรอก เมื่อเราขาดคนเข้าสู่สังคมสูงวัย ทำไมไม่ดึงคนเก่งเข้ามา เพราะเราสร้างคนไม่ทันอยู่ที่รัฐบาล จะกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ ส่วนคนที่มีคุณสมบัติบริหารประเทศ ต้องเป็นคนกล้าทำกล้าตัดสินใจ เพราะเราทำเพื่อประโยชน์ของประเทศจะให้ทุกคนเห็นพ้องทั่วประเทศเป็นไปไม่ได้มันต้องมีมองต่างมุมทำ10เรื่องผิด3เรื่องถูก7เรื่องก็เพียงพอเราไม่ใช่เทวดาสักวันหนึ่งคนต้องรู้สิ่งเหล่านี้คือคำพูดที่ออกจากปากของธนินทร์ เจียรวนนท์ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะที่มีประโยคไปเทียบกับดูไบเพราะประเทศดูไบนั้นเป็นลักษณะประเทศที่ร่ำรวยคนต่างชาติจะมาซื้อที่ดินก็ทำได้น้อยที่ดินราคาสูงแต่ประเทศไทยนั้นคนบ้านเรามีฐานะยากจนเป็นส่วนใหญ่เห็นได้จากดัชนีความเหลื่อมล้ำใครที่จะมาซื้อมาอยู่ก็คงจะอยากแห่กันเข้ามาด้วยการซื้อที่ดินราคาถูกและนอกจากนั้นหลายคนก็ยังมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงในอนาคตระยะยาวด้วยเมื่อเห็นทัศนคติเชิงข่าวของธนินทร์ เจียรวนนท์เจ้าสัวที่ประยุทธ์เคยขอความคิดเห็นในการปรึกษาแล้วก็ยังมีการออกหน้าออกตาเข้าร่วมเจอผู้นำหลากหลายในเวทีการประชุมเอเปกครั้งที่ผ่านมาแม้กระทั่งเห็นใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกับผู้นำจีนตอนส่งเขากลับบ้านลองมาย้อนฟังทัศนคติผู้นำเชิงอำนาจอีกคนหนึ่งนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยแจ้งไว้ว่าปมการขายที่ดินให้ต่างชาติขั้นตอนยังอยู่ในกฤษฎีกาโดยพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวเอาไว้เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ในครั้งนั้นกล่าวภายหลังการประชุมครม.ถึงกรณีร่างกฎกระทรวงอนุญาตให้คนต่างชาติถือครองที่ดินได้ไม่เกิน1ไร่แลกกับการมาลงทุนในไทยในตลาดทุนในตราสารต่างๆอย่างน้อย40ล้านบาทซึ่งเรื่องนี้คนก็วิจารณ์ว่าไม่ได้มาสร้างงานสร้างอาชีพอะไรเลยมีแต่เอาเงินมาลงตลาดทุนหนุนคนรวยให้หุ้นขึ้นเท่านั้นและก็มีกระแสคัดค้านจากหลายฝ่ายพลเอกประยุทธ์สงวนท่าทีหลายครั้งได้เพียงตอบว่าเรื่องนี้อยู่ที่กฤษฎีกากำลังพิจารณายังอยู่ในขั้นตอนที่อยู่ที่กฤษฎีกาและต้องรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกันก่อนส่วนจะมีอะไรชี้แจงเพิ่มเติมต่อสังคมในกรณีนี้หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไม่มีอะไรชี้แจงได้ทั้งหมดส่วนขุนพลด้านกฎหมายในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์วิษณุเครืองามเคยตอบกรณีการขายที่ดินให้ต่างชาติจากกรณีการออกกฎกระทรวงเมื่อเดือนตุลาคมบอกว่าสามารถนำเสนอความคิดเห็นเข้ามาได้และเมื่อไรก็ตามที่พูดถึงการให้คนต่างด้าวเข้ามาซื้อที่ดินก็จะมีปัญหาโดยตลอดตั้งแต่สมัยพลเอกชาติชายชุณหวัณเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 31 และเมื่อปี 45 ยุครัฐบาลทักษิณชินวัตรก็มีการเสนอแก้ไขก็กำหนดซึ่งออกมาในลักษณะที่ให้ซื้อที่ดินเพื่ออยู่อาศัยไม่ใช่ตั้งโรงงานและมีการกำหนดเงื่อนไขบางอย่างซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เรามองว่าเนิ่นนานและบางอย่างตึงไปบางอย่างก็หย่อนไปจึงอยากจะจำกัดคนซื้อว่าไม่ใช่ใครก็ได้จะเอาเงิน40ล้านบาทมาลงทุนจึงได้กำหนดเงื่อนไขคนที่จะมาซื้อมี10ประเภทและกำหนดให้แคบลงขณะเดียวกันก็จะเพิ่มหรือลดเงื่อนไขบางอย่างโดยวันนี้มีผู้เรียกร้องให้เติมเงื่อนไขต่างๆเข้าไปรัฐบาลก็ยินดีรับฟังพิจารณาเช่นกรณีห้ามขายต่อหรือห้ามซื้อที่ดินติดกันเพื่อนำมารวมกันอย่างอื่นในภายหลังซึ่งควรต้องมีระเบียบกำหนดและถูกถามว่าถ้านักธุรกิจเสนอว่าจำนวนเงินควรจะยึดมูลค่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมากกว่าเงินบาทนายวิษณุตอบว่าตนไม่ทราบรายละเอียดและถามต่อไปว่าระยะการถือครองที่ดิน5ปีถือว่ายาวนานไปหรือไม่ ควรจะลดหรือเพิ่มมากกว่านี้นายวิษณุบอกกำลังดูแนวโน้มในต่างประเทศอยู่เขาจะลดหย่อนกันอย่างไรในเรื่องของจำนวนปีและวิวาทะที่คนจดจำกันทั่วประเทศในวลีหนีบจักแร้กลับบ้านไปไม่ได้เมื่อถูกถามว่าขณะนี้มีวาทกรรมเรื่องขายชาติแล้ววิษณุยอมรับว่าทุกครั้งที่เราพูดการขายที่ดินให้กับคนต่างชาติก็จะมีการพูดถึงเรื่องนี้ซึ่งจะมีฝ่ายที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยฝ่ายที่ออกมาตอบโต้กลับก็บอกว่าที่ดินไม่สามารถหนีบจักแร้กลับประเทศได้ซึ่งเรื่องนี้ถูกโต้เถียงกันมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยตนอยู่กับนายกชาติชายก็ไม่ประสบความสำเร็จต่อมาสมัยนายทักษิณประสบความสำเร็จแต่คนเข้ามาซื้อน้อยจึงอยากจะลดเงื่อนไขลงมาเพื่อให้ได้จำนวนคนมาซื้อที่มากขึ้นอย่างไรก็ตามต้องรอกฤษฎีกาพิจารณารายละเอียดจึงถือว่าตอนนี้ยังไม่บังคับใช้เมื่อถามว่าถ้าพักเรื่องนี้ไว้ก่อนเพราะมีกระแสต่อต้านเยอะจะเกิดปัญหาหรือไม่นายวิษณุมองว่าถ้าต่อต้านจริงๆก็คงต้องพิจารณากันให้ดีให้รอบคอบฟังไปฟังมาวิษณุเครืองามนี่ก็อยู่มาหลายรัฐบาลตั้งแต่พลเอกชาติชายยันรัฐบาลทักษิณสุดท้ายก็มาอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนี่คือเสียงของสามขุนพลทั้งฝ่ายอำนาจฝ่ายกฎหมายและขุนพลฝ่ายทุนอย่างเจ้าสัว CP ถ้าครั้งนั้นจำกันได้ไม่ใช่เพียงแค่ฝ่ายต่อต้านหรือฝ่ายการเมืองตรงกันข้ามที่ด่าแรงว่าเป็นกฎหมายขายชาติแม้แต่นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติรองหัวหน้าและประธานภาคใต้พรรคสร้างอนาคตไทยยังได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวคัดค้านการออกกฎหมายขายที่ดินให้ชาวต่างชาติอย่างต่อเนื่องโดยอ้างถึงบุคคลหลายฝ่ายและก็ยังโพสต์ว่าผมให้ความเป็นธรรมนะแต่ยกเลิกเถอะครับในเหตุผลที่นิพิฏฐ์อยากให้ยกเลิกมีไว้ด้วยกัน5ข้อจึงขอยกตัวอย่างมาบางข้อเท่านั้นกับบางช่วงบางตอนที่บอกว่าผมไม่เคยใช้คำว่าขายชาติกรณีขายที่ดินให้ต่างชาติคนที่พอมีความรู้อยู่บ้างแล้วใช้คำแบบนี้แสดงว่าไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอ อีกข้อหนึ่งนายนิพิฏฐ์บอกว่าแต่ผมหงุดหงิดกับการให้เหตุผลของอาจารย์วิษณุเครืองามที่ให้เหตุผลว่าต่างชาติซื้อที่ดินไปก็เอาที่ดินหนีบจักแร้ไปไม่ได้คนที่เชียร์ลุงสุดลิ่มทิ่มประตูได้ยินก็เฮยกมือเชียร์ดร.วิษณุผมว่าสิ่งที่ดร.พูดเนี่ยเป็นทฤษฎีทำให้คนโง่และปกครองนักปกครองส่วนหนึ่งจึงอยากให้คนโง่เพราะปกครองง่ายผมว่าดร.วิษณุจนปัญญาที่จะให้ความรู้กับประชาชนนี่ผมผิดหวังกับท่านรองวิษณุจริงๆและข้อที่3มีเหตุผลอีกเยอะแยะในการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่จำเป็นต้องออกนโยบายนี้ในขณะนี้ถ้าไม่รู้ก็ไปถามผู้รู้ปัญหาของรัฐบาลคือขาดแคลนผู้รู้ทางด้านเศรษฐกิจซึ่งนับวันจะมีปัญหามากขึ้นต้องยอมรับว่านายกรัฐมนตรีไม่มีความรู้ด้านเศรษฐกิจหรอกความคิดนี้เป็นความคิดของคุณนิพนธ์บุญญามณีอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจากพรรคประชาธิปัตย์ที่กำกับกรมที่ดินวงเล็บผมไม่พูดถึงเพื่อนผมคุณนิพิฏฐ์บุญญามณีดีกว่าสืบจากข่าวรายงาน